สำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาบอกลาแขนย้วยกันค่ะด้วย สิบ ท่ากระชับต้นแขนนะคะ ได้ทั้งต้นแขนได้ทั้งไหล่ครบทุกส่วนเลยค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของ Challenge ฟิตเร่งด่วนค่ะ มีทั้งหมด ห้า วิดีโอด้วยกัน แต่ละวิดีโอนะคะ ก็จะโฟกัสแต่ละส่วนแตกต่างกันไปค่ะ ถ้าอยากเห็นผลลัพธ์มากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมทำให้ครบทุกวิดีโอค่ะส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย
โอเคเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับท่าแรกค่ะ ท่านี้เลยค่ะ ยืนแล้วก็พยายามเกร็งหน้าท้องนะคะ ตอนที่เราทำด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาสั้นนะคะ แต่เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าแขนของเรามันจะเบิร์นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของหัวไหล่และต้นแขนนะคะ ท่าในวันนี้นะคะ จะเป็นท่ายืนทั้งหมดเลยค่ะ หมุนแขนมาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เนี่ยเราจะหมุนไปข้างหลังค่ะ โอเคค่ะ พักแขนแป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มร้อนแล้ว ไวมาก อันนี้เพิ่ง เอ่อ ท่าที่สองเองนะคะ แขนก็เริ่มร้อนแล้ว มาค่ะ ต่อนะคะ หมุนไปข้างหลังค่ะ ไหล่เบิร์นมากนะคะ วินาทีนี้ เราจะปวดเมื่อยไปพร้อมๆกันนะคะ ขออย่างเดียวค่ะ ให้จบคลิปนี้นะคะ รับรองค่ะ ถ้าทำจบคลิปนี้แล้วก็ทำต่อเนื่องเนี่ย แขนของเรามันจะรู้สึกกระชับขึ้นมาแน่นอนนะคะ เวลาเราใส่แขนกุดเสื้อกล้ามเนี่ย เราก็จะได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ จะได้โชว์แขนสวยๆ แต่ว่าตอนนี้เราต้องทนเมื่อยนิดนึงเนาะ แต่ไม่นานค่ะ สู้ๆนะคะ ท่าต่อไปเลยนะคะ เตรียมพร้อม อย่าเอาแขนลง อย่าขี้โกงนะคะ เราจะปวดเมื่อยไปด้วยกันค่ะ สู้ๆ หลังจากท่านี้เราจะบินกันบ้างนะคะ เหมือนนกเลยค่ะท่านี้ เบิร์นได้ดีมาก คว่ำมือไว้นะคะ ชิดตัวไว้ ก็ขึ้นมา ลง เหมือนเราจะบินนะคะ เกร็งไว้ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ต่อไปเราจะทำสลับกันนะคะ เมื่อกี้เราบินลงใช่ไหม ทีนี้เราจะขึ้นนะคะ ก็หงาย หงายฝ่ามือนะคะ สู้ๆมา อีกไม่กี่ท่าก็จะเสร็จแล้วนะคะ อดทนไว้ เมื่อยแค่ไหนห้ามเอามือลง เห็นโค้ชยิ้มแบบนี้นะคะ แต่เมื่อยไม่เบาเลย แต่ไปข้างหลังค่ะ แล้วก็ยกทีละข้างนะคะ ความรู้สึกตอนนี้นะคะ เบิร์นมากๆเลย แต่ละท่าดูเหมือนง่ายมากเลยเนาะ แต่พอเราทำจริงๆแล้วมันเมื่อยมากเลย ดีมากนะคะ เสร็จท่านี้เราจะมาหมุนแขนกันค่ะ เราจะทำฝั่งขวาก่อนนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นฝั่งซ้ายด้วยค่ะ ฝั่งละสามสิบวินาทีนะคะ หมุนกว้างๆเลย เสร็จฝั่งนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ movement เดิมเลยค่ะ และอันนี้คือท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ชกขึ้นแล้วก็ไปข้างๆค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วขอเต็มที่นะคะ ขอเต็มที่เลย ใครทำท่านี้เสร็จนะคะ อยากให้มันโดนมากขึ้น อยากซ้ำสัก สองถึงสาม รอบนะคะ ยิ่งดีเลย เพราะว่ามันก็จะเห็นผลลัพธ์มากขึ้นนะคะ แต่ใครที่ทำรอบเดียวแล้วร้อนแล้ว ไม่ไหวแล้ว หรือว่าเพิ่งเป็นมือใหม่นะคะ ทำแค่รอบเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวถ้าเราทำซ้ำคลิปนี้เรื่อยๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันจะปวดเมื่อยน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราจะแข็งแรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็แขนของเราเนี่ยเราจะรู้สึกเลยค่ะ เวลาจับแล้วมันจะดูเฟิร์มขึ้นนะคะ มันจะรู้สึกได้ชัดเจนมาก ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบเนาะเจอ